สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลวันนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องวันนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้คึกคักพี่น้องคึกคักแห้งบ้านสมหวังชาแนลสิพาพี่พาน้องชมควายไปไล่ตัวไปเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะก่อนซื้อก่อนขายอย่าลืมเด้อสอบถามรายละเอียดดีๆก่อนก่อนซื้อก่อนขายกันเนาะพี่น้องเนาะบ้านสมหวังชาแนลเป็นเพียงสื่อกลางอ่า ให้พ่อแม่พี่น้องทายถ้ำก็อาจจะบ่ละเอียดเท่าใดอยากทราบรายละเอียดก็อย่าลืมโทรถามรายละเอียดกับนายฮ้อยเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะก่อนซื้อก่อนขายอย่าลืมก็แล้วกันเนาะราคาควายมันก็บ่แม่นถูกพี่ไหนก็อย่าลืมสอบถามการประกันนั่นล่ะพี่น้องเนาะตำหนิต่างๆสอบถามกันซื้อไปมันจะสิบ่เสียใจภายหลังเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลสิเปิดราคา เปิดคลิปกับควายงามของฮ้อยเต้ย จากบ้าน ร่องน้ำคุณงามอีหลีของเพิ่นรออีหลีพี่น้องเอาขอโทษขอโทษขอโทษ อ่ะเปิดคลิป ขออนุญาต บักรอรอเปิดเท่าไหร่เนาะ
สองหมื่นสี่พัน
สองหมื่นสี่พันห้า สองหมื่นสี่พันห้าร้อยพี่น้องมาคือรอคักแท้ลูกพ่อใดฮู้บ่
บ่ฮู้ครับ
บ่ฮู้ อุ้ยพี่น้องมาเบิ่งควายรอควายงามบักผู้น้อยงามงามตนโตดี อัตลักษณ์ควายไทยเลยได้เลยตาแต้มแจ่มจำอุ้ยพี่น้องเบิ่งอ่องข้อบักพร้าว น้อยๆอยู่มาคือ โพดแท้เบิ่งวงเขาเพิ่นเปิดกว้างพี่น้อง สุดยอดเลยเบิ่งถ่ายเพิ่นถ่ายดี กลมมึนลื่นบักเน่าตัดพี่น้องอุ้ยเป็นพอพันธุ์ใดพี่น้องนี่เป็นพอพันธุ์ใดเพิ่นมาจากบ้านร่องน้ำคุณอุ้ยสุดยอดสุดยอด เต้ยหรือแจ็คก็ล่ะ
เต้ยครับ
เต้ยได้นี่พี่น้องนี่ห้อยเต้ยพระเอกห้อยเต้ยเพิ่นเปิดไว้สาม
สองหมื่นสี่พันห้า
โอ้ยสองหมื่นสี่พันห้าร้อยอุ้ยมันงามเหมือนสิไปว่าสามหมื่นสองหมื่นสี่พันห้าร้อยเท่านี้พี่น้องนี่อุ้ย ไม่ฟังผิด
สองหมื่นสี่พี่
อืม
เขาขายล่ะ
อืมอ่ะ เพิ่นกำลังสิมาต่อสนใจอยู่อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรห้อยเตย
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
สองเก้าแปด
สองเก้าแปด
ห้าศูนย์สองเจ็ด
ห้าศูนย์สองเจ็ดบักผูน้อยสองสี่ห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้งามเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายพ่อพันธุ์ได้เลยเบิ่งแข้งขาเบิ่งตนโตพี่น้องงามของเพิ่นอัตลักษณ์ได้เลยถ่ายงามถ่ายบักนาวตัดความสูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบบวกพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆหมาเด้อห้อยเตยเด้อ อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
เยี่ยม เอากล้วยผู้ซอยไปขายเยี่ยม
บ่อิ่มบ่เดี๋ยวนี้
เยี่ยม เยี่ยม
มาไทยเนี่ยนั่น
ซื้อแล้วได้มือหนึ่งตัวนี้ไปขาย
ใส่ ตัวใดนี่
ไทยเนี่ยนี่นี่ถือติด
เปิดเท่าใด
หมื่นสอง
หมื่นกว่าบาทเท่านั้น
หมื่นสอง
โอ้ย
ห้องหมื่นสองมองขายเก้าห้า
มันบ่มันบ่แม่นห้วยมันเป็นเอาจริงเนี่ยเพิ่นออกท้ายถดนี่นี่
ว่าจะเป็นอย่างเขาขายจริง
เปิดเท่าใด
หมื่นห้าพันห้าเปิด
หมื่นห้าพันห้าร้อยแม่สาวหน่อยงามงามพี่น้องเนาะร้อยยี่สิบบวกเลยความสูงเพิ่นพี่น้องหมื่นห้าพันห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
แม่สาวน้อยนะ หมื่นห้าพันห้าถือสุดๆเลยนี่
อันคันหมื่นสองนี่มาเอาน้ำห้อยพี่นิดเนาะคันหมื่น
ผู้สัวเสียงบาง
เว้ยกันห้อยให้เอาน้ำเพิ่นโลดหมื่นเดียวน่ะ
สองเนาะ
เออบ่
ห้อยนั่นแล้วบ่
ท่านอย่างไรเก้าพันมาเอาน้ำผู้สัวโอ้ยผู้ซอยเสียงทำล้านเด้อ
เอา อ่ะ หมื่นห้าพันห้าร้อย
แม่นครับ
อ้าวขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
สี่สามห้าเก้า
สี่สามห้าเก้าเพิ่นเปิดไว้
เอาโทรมาเลยนะครับโทรมาเลยครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยโทรมาแม่
มันเหลือผมขายให้
เดี๋ยวผมโทร
สาวงามๆพี่น้องเบอร์โทรนี่เพิ่นฝากไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เพิ่นมาจากยโสเฮานี่เนาะ
ห้ามยืมเงินนะครับโทรมาห้ามยืม ครับ
โอ
ขอเงินแหน่บ่ยืมมา
้
ยืมบ่ยืมยืมเงินบ่ได้
<laughs> เป็นตาสื่อของเพิ่นตาแต้มแจ่มจำอัตลักษณ์ควายไทยเลยสวยหน้าตาดีวงเขาดีพี่น้องเอ้า
งามงามงาม ครับผมโทรมาเลยเด้อครับ
โทรมาเปล่าโทรมาเพิ่นว่า
ไปซื้อตัวนี้ให้กินอยู่นอนนำ
ไม่
เฮ้ยสบายเลยเหรอเนาะ
<laughs> อยู่ใกล้ๆสนามเพิ่นว่าโอเคขอบคุณหลายๆครับผมมันมัน
ขาย
เวียดบ่มีเงิน
โอ้เดินน้องชายมาขาย
มันแล้วบ่
ยังครับ
ยังอยู่ <laughs> โอ้มื้อนี้ควายมันหลายควายน้อยผู้ใดน้อนี่คืองามแต่แม่สาวน้อยนี่ของผู้ใดน้อมางามแท้ บ่แม่นของห้อยเตยบ่นี่คืองามแท้นี่งามเนาะเพิ่นผูกไว้ ฮะเท่าไหร่ <laughs> ลงราคาไปเลยว่าซั่น <laughs> บ่แม่นของห้อยเตยแต่ว่าลงราคาได้ฮะ ของผู้ใดห้อย โอ้ห้อยอ้อย ห้อยกุยโอ้ห้อยกุยเพิ่นว่า เพิ่นเปิดเท่าไหร่ตัวนี้น้อยนี่ โอ้บ่ฮู้นำเพิ่นอ่ะ <laughs> อ่ะย่างต่อพี่น้อง บ้านสมหวังชาแนลสิพาออกไปทางนอกถ้ามีควายงามเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่มีก็สิปิดคลิปทางนอกเลยพี่น้องเนาะ อ่ะย่างมาทางนอกแต่เก่ามันมีควายผูกไว้ทางนี้พี่น้อง โอ้มื้อนี้บ่มีพี่น้องอ่ะ โซนนี้เป็นโซนทางนอกพี่น้องเพิ่นผูกไว้เพิ่นซื้อเพิ่นขายกันแล้วเพิ่นมาผูกไว้เด้พี่น้องเบิ่งขายตลอดแนวพี่น้องเพิ่นผูกไว้ได้ขายกันแล้วเพิ่นผูกไว้หลายพี่น้องพุ่นน่ะทางพี่มีแตะตมงามเด้พี่น้องพุ่นน่ะเพิ่นผูกไว้แล้วนะพี่น้อง กำลังเอามาได้ขายแล้วบ่ บ่บ่ ขออนุญาตถ่ายทำเลยได้ได้บ่อะไรเนาะ มาเบิ่งพี่น้องมาคือสีสันดีแท้โตผู้บักผู้น้อย สีสันดีโอ้ยพี่น้องสีดอกเหล้างามงามผู้น้อย ละอันคือสิบ่เกินห้าเดือนเนาะประมาณประมาณนั้นแหละที่พี่น้องเปิดเท่าไหร่ เปิดเท่าไหร่ หมื่นหนึ่งพอดีโอ้ยพี่น้องราคาหมื่นหนึ่งคือมางามแต่เบิ่งที่ละพี่น้องเนื้อหนังมังสาเบิ่งตนโตสีสันพี่น้องขวัญขวัญมงคลก็มีหนึ่งหมื่นซื่อๆเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเพิ่นมาจากไสฮึ ร้อยเอ็ดเอาขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สี่เจ็ดแปด
สี่เจ็ดแปด
สองศูนย์แปดหก
สองศูนย์แปดหกพี่น้องอุ้ยบักผูหน่อยงามงามพี่น้องหนึ่งหมื่นบาทเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม
แปดดีแล้วสวยมากเลย
ห้อยพ่นเอามาจากตัวมือนี่
โอ้ได้ปีศาจกล้วยมาสองตัว
นี่บ่ สองตัวนี่
กล้วยเยี่ยงขายบัตร
อัน ควายกับกับของผู้ได้รอกว่ากัน
คนทางที่ขายกูกล้วยยังไม่หรอกครับ เพราะว่ากล้วยมันหนาแปะ
โอ้ยห้อยพ่นพี่น้องเพิ่นได้บักผูบักผูใหญ่มาทั้งสองตัวบักเทิกใหญ่ พูดอ่ะใหญ่อีหลีพี่น้องร้อยสี่สิบบวกได้เลยพี่น้อง
กล้วยบ้านนอกเลยหนาตาแต่ละตัว แม่งข้ามนี่ละ
ห้อยพ่นเท่าไหร่นี่
ตัวละสี่หมื่น
ตัวละสี่หมื่นเพิ่นเปิดไว้ห้อยพ่นเปิดไว้ตัวละสี่หมื่นพี่น้องพูดอ่ะ
เว้ย เขาหนาเจ้าของมันหนาแกมันนี่หรอก
เบิ่งถ่ายเบิ่งพี่น้องตัวละสี่หมื่นตันตันดีพี่น้องพูดอ่ะเบิ่งที่ล่ะ
ของจังไหน
ตัวใหญ่พี่น้องต้นตัวใหญ่ใหญ่ยาวงาม ห้อยพ่นเพิ่นได้มาพี่น้องไปต่อยอดได้ซ้ายเหนือเพิ่นได้มามื้อนี้ อุ้ยสี่หมื่นสี่หมื่นต่อรองได้เนาะห้อยพ่นเนาะ
ไม่ได้ขายหรอกมันหายากกล้วยเจ้านี่
เนาะสี่หมื่นต่อรองได้จังหน่อยเนาะ
ก็ไหนจักน้อยนิดหน่อยอ่ะ
ต่อรองได้จังน้อยเพิ่นว่าสองตัวเด้พี่น้องนั่นตัวปลาคอข้อไปเก่ง
สองตัวคือกันเป็นระเบิดตัวเดียวเดียวเลย
เนาะมาข้อตันแท้ อันปานฟ้าแปดเพิ่นว่าอุ้ยพี่น้องเบิ่งที่ล่ะ
คนไปหามาเกษตรที่ผู้สื่อแล้วคนเนี่ย
<laughs> อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรหอยพ่น
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
หนึ่งเจ็ดห้า
หนึ่งเจ็ดห้า
ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งครับ
ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งหอยพ่นจาก
อันนี้กับเมียนเบิร์ดนะครับที่หาตัว
เฮ้ย ปาด แม่นของหอยพ่นน่ะ
เมียนครับหกหกตัวครับ
ปาด เสียพ่นตัวนี้ <laughs> พ่อหน่อยได้แล้วพ่อพ่อหน่อย โอ้ขายเบิดแล้วพ่อหน่อยขายเบิด อันแม่นอีดีบ่หอยพ่น
เมียนครับ
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่นี่
ตัวนั้นสองหมื่นหกครับ
ตันดีดีนี่
เมียนครับ
สองหมื่นหกแม่ตันอุ้ย
แม่ลูกนี่สี่หมื่นสองครับ
นี่บ่
เมียนครับ
โอ้แม่ลูกสี่หมื่นสองปาดมาเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องปาดลูกสาวมางามแต่
อันสามตัวนั้นตัวละสองหมื่นสาม
สี่สิบสอง สามตัวตัวละสองหมื่นสาม บักผูเบิดเบิ่งตัวเดียวแล้วเลยเพิ่นว่าสองหมื่นสามพันเบิ่งตาทายมันก็เอาเพิ่นว่าห้อยเพิ่นเพิ่นว่าอู้แต่ว่าทายงามเพิ่นสองหมื่นสามเบิดสุตัวสี่หมื่นสองแม่ลูกนี่ลูกเพิ่นงามงามพี่น้องสี่สิบสองเพิ่นเปิดไว้อุ้ยงามอีหลีพี่น้องลูกสาวตัวนั้น
เอาลูกกันไหม
แม่นั่นแม่แยกลูกมา แม่แยกลูกเปิดเท่าไหร่ก่อนเศร้าหกเศร้าหกพี่น้องตัวนี้ตัวละสี่หมื่นอุ้ยโอเคเอ้าทบทวนเบอร์โทรอีกแน่
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
หนึ่งเจ็ดห้า
หนึ่งเจ็ดห้า
ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งครับ
ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง
สี่ซื้อบ่แค่น่ะ
เสียพ่นใดมาชุดบักใหญ่พี่น้องอุ้ยสุดยอดสุดยอด
เท่าไหร่ซื้อ แปดหมื่นน้อยๆบ่ได้บ่
โอ้ยเสียพ่นขายควายมาคือดูแท้อ้าวมันมาเด้อเสียพ่นเด้อ
เอาแปดสองไป
ขายควายดุคักเสียพ่นอ่ะยางออกไปทางผีปิดคลิปไปนำนะพี่น้องเนาะเบิ่งควายงามไปนำพี่น้องเบิ่งออกไปนำเพิ่นขายไปแล้ว สีมี การนี่แล้วคือเพิ่นขายแล้วเด้อพี่น้องอ่ะ อุ้ยนี่ก็แม่ใหญ่พี่น้องแม่บักใหญ่เพิ่นขายแล้วพี่น้องเพราะว่าเพิ่นกาไว้กาลักษณะคือขายแล้ว เพิ่นเอามาผูกไว้พี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้องอ่ะพายางมากกสิปิดคลิปไปนำเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสมหวังชาแนลนำเด้อพี่น้องเนาะมื้อนี้ซ้ายแล้วก็ขออนุญาตปิดคลิปนำซะเนาะโอเคเลยอ่ะ บ้านสมหวังชาแนล ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยด้วยเบิดหนีเบิดสินำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ